ครับ วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์ใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมเรียกคอนเทนต์ใหม่ของผมว่า Collectable Car นะครับ รถสะสมที่มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้นำเสนอ BMW หกสามห้า รหัสตัวถัง อี ยี่สิบสี่ นี่เลย อ่า ก็คันนี้เป็น BMW นะครับ เป็น หก ซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์หก เอ่อ รหัสตัวถัง อี ยี่สิบสี่ นะครับ ก็สะสมสบายเลย รุ่นนี้ขึ้นทุกวันนะครับ สมัยสัก สี่ห้า ปีที่แล้วซื้อกัน สี่ห้า แสนนะครับ ซื้อเอ่อ สองสามปีที่แล้วมาเป็น แปดแสน เก้าแสน เดี๋ยวนี้ สองล้านไม่มีคนขายนะครับ ยิ่งสภาพสะสมอย่างนี้นี่ ผมว่ามีแต่ สามล้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆเลยว่าเป็นไงบ้างอ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ฝากระโปรงเปิดเลยปั๊บ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ มันก็เป็นรหัส เอ็ม สามสิบ นะครับ มันมีตั้งแต่เครื่อง สองพันแปด สามพัน สามพันสาม สามพันห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว เอ็ม หก เนี่ย จะเป็นรหัส เอ็ม แปดแปด นะครับ คันนี้เป็น เอ็ม สามสิบ Alpina นะครับ สามจุดห้า สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้ สี่ สปีด นะครับ ตัวนี้แรงม้าก็อยู่ประมาณสักเอ่อโรงงานเคลมประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ แต่ผมขับแล้วผมว่าลงพื้นก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ขับโอเคขับสนุกนะครับ ในยุคนั้นนะผมว่าหาตัวจับยากเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่รูปทรงเขาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็น หก สูบ สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็ขับมันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันจุดขายหลักนะครับของ บี เอ็ม ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยรุ่นเอ่อสักปี แปดสิบ ลงไปเนี่ยนะครับ จุดขายหลักเขาคือหน้าฉลาม ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะมันจะเป็นคล้ายๆจมูกฉลามยื่นออกมา อ่า อย่างรุ่นนี้เขาเรียก shark nose เลยนะครับ ก็คือจมูกฉลามเลยนะครับ อันนี้คือจุดขายเลย แล้วก็มีมีครีบอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้จุดขายเลยนะครับของ บี เอ็ม รุ่นเก่าๆ ยิ่งรุ่นนี้ก็คือใช่เลยนะครับก็ตัวถังก็เป็นคูเป้นะครับ เป็น Grand Tourer นะครับ ก็คือเป็น big coupe พูดง่ายๆนะครับ ด้านหลังนั่งได้จริงนะครับ เป็นสองบวกสองนะครับ เป็นคูเป้ตัวใหญ่ อ่า ก็คันนี้แต่งเป็น บี เก้า สามจุดห้า นะครับ บี เก้า สามจุดห้า ก็เป็นชุดแต่ง Alpina นะครับ ก็คือ Alpina เนี่ยก็จะเอารถ บี เอ็ม เนี่ยไปแต่งนะครับทำเครื่องใส่ part ลิ้นหน้าใส่ล้อที่เป็น Alpina ภายนงภายในเป็น Alpina หมด นะครับ ก็ทำออกมาขายนะครับ คันนี้ก็ทำเป็น บี เก้า สามจุดห้า Complete Car เลย ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ถ้าแท้เนี่ยมันจะเป็นยางนิ่มๆแบบนี้ นะครับบ้านเราก็มีก๊อปทำเป็นไฟเบอร์มั่งเป็นพลาสติกก็เยอะแยะนะครับ ก็ ด้านหลังตูดก็จะลาดๆหน่อยนะครับ เป็นสไตล์คูเป้ นะครับ แล้วก็ อ่า บี เก้า สามจุดห้า นะครับคาดสติ๊กเกอร์ Alpina รอบคัน ล้อ Alpina หลุมดำนะครับ สิบหก นิ้ว ก็เฉพาะล้อก็ชุดนี้ต้องมี ผมว่ามีแสนห้า up อะนะครับ อ่ารอบๆก็เดินมาดูนะครับ กระจกเป็นโครเมียม มีคิ้วโครเมียมตัดรอบคัน นะครับ พอยกรถยุค เจ็ดสิบ หกสิบ จุดเด่นของเขาเลยคือเน้นโครเมียม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือรถยี่ห้อต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นโครเมียมกัน ยุคนั้นนี่เขาฮิตโครเมียมเหลือเกินนะครับ ก็ มีโครเมียมเข้ามามันก็ช่วยตัดให้รถเนี่ยมันดูหรูหรามากขึ้น นะครับ อ่า นี่รอบนอกนะครับ ครับผมภายในนะครับก็ จะเป็นคอนโซลหนังแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยจริงๆรุ่นนี้ต้องบอกก่อนมันมีสองซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์หนึ่งกับซีรีส์สองนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงอันนี้เป็นแผงหน้าปัดเป็นซีรีส์สองแล้วนะครับพวงมาลัย Alpina นะครับเบาะเป็น Recaro ไฟฟ้า Alpina แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก emblem ต่างๆ ที่เป็น Alpina มีซันรูฟนะครับคันนี้มีซันรูฟด้วย ระบบความสะดวกสบายก็ เพียบพร้อมนะครับในปีเอ่อแปดสิบ คันนี้รถปี แปดสิบ นะครับ ก็ ในยุคนั้นก็ถือว่าอันนี้หรูหราละนะครับ แต่มันก็เอ่อไม่ได้ simple มากสำหรับในยุคนี้นะครับ ก็มีแอร์ปรับความเย็นนะครับ มีไฟฉุกเฉิน มีคอมพิวเตอร์ onboard อยู่ด้านขวานี่ ระบบอะไรที่รวนเช่นอ่า ใบปัดน้ำฝนผ้าเบรกนะครับ พวกนี้นะครับ coolant ต่างๆ เนี่ย ถ้ามันจะมีเซ็นเซอร์หมด ถ้ามันเกิดพร่องไปหรือมันเกิดอาการผิดปกติเนี่ย ไฟมันจะขึ้นโชว์ที่หน้าหน้าปัดเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอ่าเรียกอะไรอ่ะ เป็นไฮไลท์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในช่วงยุคนั้นเลยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกเป็นคอมพิวเตอร์ onboard ที่สามารถ บ่งบอกว่าอะไรขาดอะไรพังได้เกียร์ออโต้สี่ speed ก็สบาย กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ก็เพียบพร้อมความสมบูรณ์นะครับ เบาะนี่ก็คือปรับไฟฟ้าได้ อ่าขึ้นลงได้ นะครับ พนักพิงก็ปรับได้นะครับ ขึ้นลง ปรับได้เลย อ่า นี่คือความสะดวกสบายของ บี เอ็ม Series หก นะครับ รหัสตัวถัง อี สอง สี่ คันนี้ นะครับ ก็อันนี้เป็นภายใน ครับก็นะครับ บี เอ็ม อี ยี่สิบสี่ อี สองสี่ หก Series นะครับ หรือ Series หก ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ รุ่นนี้มันจะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเขาเรียกซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็จะปีสักเอ่อปลายปลายเจ็ดศูนย์นะครับ ถึงแปดศูนย์ต้นๆนะครับ แล้วซีรีส์สองเนี่ยก็จะเป็นแปดศูนย์ต้นๆถึงแปดศูนย์สักแปดสี่ แปดห้านะครับ ความต่างของมันก็คือว่าถ้าเป็นซีรีส์หนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ base ร่วมกับ BMW ซีรีส์ห้า รหัสตัวถัง อี สิบสอง นะครับ ช่วงล่างเนี่ยอันเดียวกันเลยนะครับ ระบบพวงมาลงพวงมาลัยเนี่ยอันเดียวกันเลยนะครับ พอเป็นซีรีส์สองปุ๊บเนี่ยก็จะปรับ base นะครับ เป็นซีรีส์ห้าเหมือนกัน แต่เป็นในรหัส อี สองแปด นะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็เป็น อี สองแปด เลยนะครับ ก็จะให้อารมณ์ที่ใหม่ขึ้นมานะครับ ได้ระบบช่วงล่างที่ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ฝากไว้นะครับ BMW อี ยี่สิบสี่ มีราคาแน่นอนนะครับ ราคาขึ้นไม่มีหยุดขึ้นทุกวัน ใครหาได้รีบซื้อมาเก็บด่วนๆนะครับ ได้รูปทรงที่สวย สปอร์ต สมัยก่อนนี่ใครขับรุ่นนี้เจ้าสัวเท่านั้น เพราะคันหนึ่งออกห้างผมว่ามี เจ็ดแปด ล้านนะครับ ซึ่งค่าเงินสมัยก่อนเนี่ย กับราคารถราคา หก เจ็ด แปด ล้านเนี่ย มันสูงมากนะครับ ถ้าเทียบยุคนี้ออกห้างต้องมีเกือบ ยี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ตามคอนเซปต์ผม Collectible Car มูลค่าเพิ่มแน่นอน ฟันธงครับ ใครสนใจใครชอบนะครับ ให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไว้ให้หมดเลย มีอะไรกดได้กดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ